มา <laughs> กลับมาอีกแล้วครับผมรอบนี้จะมาเล่นตัวละครแมรี่เจน <laughs> ผมเรียกชอบท่า Merry Christmas เลยโอ้โห เฮ้ เอ๊ะโย เฮ้ไป วู้ เย่เอ๊ะ
ไปกลับไปกลับไป
โอเค
อยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ยอยู่
เฮ้เฮ้ เฮ้
ไม่ดีเลย
Have a good day เอ้ย Free Guy ใครเปิด Free Guy วะมาแล้วเอาล่ะรอบนี้เราจะไปกันที่ ที่ที่เขาไม่ลงกันนี่เลยที่ที่เรายังไม่เคยไปด้วยไป วู้ ไปเลยแมรี่เจน เรารู้ว่าเธอทำได้โอ้รอบที่แล้วปีเตอร์ทำพลาดไปแล้วรอบนี้จะไม่เหมือนเดิมลุยอ่าวู้ โคตรเท่เลยเฮ้ยมีคนลงก่อนเราหายแล้วมีคนลงก่อน เร็ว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 ลงจอดเลยเร็วเร็วเร็วโอ้โหมึง landing นานจังวะเออหายแล้วแต่เขาเอาปืนมาสอยหัวเราทำไงอ่า
เอา
โอ้โหปืนสั้นปืนสั้นก็เอาวะ
เลือกเล่นไม่ดีอ่ะโอ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายมาเดินมาแล้วมาเดินมาแล้ว
้
มึง มึงขึ้นมาแล้ว เออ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 เอาดิเอาดิปืนพกอ่ะปืนพกอ่ะกูเฮียขึ้นมาเอากู จอห์นวีคใช่ไหมเนี่ยอืมหาปืนก็ดีกว่ากูอืมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเจอ super ultra ปืนพกเข้าไปถึงกับหยองเลยทีเดียวอ่ะ อันแน่ จะไปไหนแล้วน้องน้องอือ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 เข้าที่หัว อันแน่ อือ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 โอ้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 เออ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  เออเออเออ ถือกันน็อกอ้าวน็อกจริงว่ะเอ้าเข้าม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 า หืมทำไมมึงตายง่ายจังมึง มึงบอดปะเนี่ยโปรแกรมมึงจัดสรรมาให้กูเหรอ <laughs> เกมมึงจัดสรรมาให้กูเหรอ จะไปไหน จะไปจะไปไหน แรงน้อยๆนี่เก่งจริงกูเนี่ย อ่ะ เอออะไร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  ใครยิงอะไรอย่าเด้อสไนเด้อรู้จักสไนไซโค้งป่ะ น้องน้องโอ้เคโทสเคโทส มึงกลับไปหากรวกลับไปหาลูกมึงเลยทำไมกูยิงไม่โดนวะยิงไงให้ไม่โดนอ้าวยิบหายแล้ว เฮ้ย เออ อุ้ยอุ้ยจุก เออน็อกไปหนึ่งทีมันมาเรื่อยๆเลยเว้ย น้องน้องเคโทสเคโทสเคโทสใจเย็น มึงจะนิ่ง โอ้โห อ้าวสไนกับสไนมั่วกับมั่วเจอกัน <laughs> เอามา มาระยะสามเมตรกูไม่พลาดถ้าพลาดกูยิงใหม่ได้เออ เอามึงไม่โดนได้ยังไงวะ <laughs> ขัดใจสไนตัวเองแล้วกันเอ้ยมึง มึงอย่าขยับกูยิงไม่ได้ อ้อ เกโทษเอาแล้วโคตรเอา ยอมไม่ได้เอาใหม่นะแมรี่เจน เอ็ม เจ โอ้อ่า วู้ ไป มา จะถึงให้ไหมเนี่ยโอ้โหอย่างไกล
อะไรนะอย่างกาก
เออกูว่านี้แหละ <laughs> กูว่าน่าจะอย่างกากนี่แหละ <laughs> อย่างไกลเลยแวะมาแบบว่าเมืองสไปดี้ก่อนแล้วกันเอาวะ วู้เอาวะแมรี่เจนเวอร์ชั่นยิงใหญ่ทำไมมัน slow life เหลือเกินนะตอนลงเนี่ยโอเค ไปอาริกาโต อ่า โอเคโอเค ซัดก่อนเลยเอื้ออืมวู้ จุกู เก็บให้หมดจังหวะนี้ ยาก็เก็บไว้ก่อนกันเหนียวเฮ้ยเอื้อนี่อะไรอะ คงขวัญ ไปเลย <coughs> ไป ขอของดีๆของแรเลย เอออะไรอะจิสเค สติงเจอร์สติงเจอร์ของดีเหมือนแม่งแดกโถปลาเอโหลปลาทองอะ อ่า อร่อยใช่โอเค ลุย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  วู้อ้าวไม่เล่เจนกูไม่โหดใหญ่เลยเฮ้ยเอาละฮะไปไหนต่อดี เราไปเมืองที่เรายังไม่เคยไปก่อนดีกว่าลุย วู้อ้าว ต้องกดค้างดีกว่าลืมไม่ได้เจนสไปเดอร์แมนไม่สอนมึงเหรอ ฮึบ จุกกู้ ว้าว โคตรเฟี้ยว อ้าวลวงใช่
ทำไมมึงเรียกเมรี่เจนว่าเมรี่เจนทำไมมึงเรียกปีเตอร์ว่าสไปเดอร์แมนวะ
<laughs> เอาเขา ก็เมลี่เจนไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนน่ะ จะกูเรียกอะไรไงยังไงอ่ะถ้าในถ้าในในเรื่องหลัก
เอาเหรอ เอ้ย เป็นเออต้องเกวนนี่หว่าถึงจะเป็นในสไปเดอร์เกิร์ล
มึง เกวนมึงจำผิด multiverse แล้วมึงอะมั่วโอ้
เออว่ะโทษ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 
ไอ้ห่าโอ้ตายแล้วโอ้โห
ไอ้ห่าไอ้ห่าเอ้ย
แบบ ปีเตอร์นี่คือต้องล่ำให้อ่ะโอ้โห
ลำให้เลยเหรอวะเพื่อน
แบบ เออ ถึงกับแบบว่าฟ้อนเลยอ่ะ <laughs> ถึงกับฟ้อนเลยทีเดียวเชียวอ่ะ อ่าของดีของดี โอบโอบ ขอปืนทองขอปืนทอง super ultra แหละเออมันได้จังแซน มันได้จังแซนนะน้องน้อง Snow Launcher อาร์ พี จี นี่หว่าโอ้อันนี้เยอะไปเยอะไปเยอะไปอ่า โอเคโอเคจะได้จะได้
Sorry bro
เจ็ด เค sorry blah โอ้ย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 ใครยิงกูโอ้
Sorry bro
เจ้าใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
bro
สี่สี่สี่ เออ มาดิเอาดิ อาร์ พี จี ติดแบบว่าสโนว์บอกโอ้ยใครยิงใครยิง ใครยิงอ่ะ ปรากฏตัวออกมานะ มึงปรากฏตัวออกมา <laughs> กูบอกให้เผยตัวออกมาไง
แล้วมันก็จะบอกว่าครับเรียกผมเหรอครับ
<laughs> ออกมา ไม่ออกใช่ไหม ได้ วู้ วู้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  จุกคู ถึงงงเลยทีเดียวเชียว ไงล่ะน้องๆ ช็อกปะล่ะพี่มาแบบว่ามาแบบ surprise motherfucker น้องๆอ่ะดูดกันเลยเอ้ยไม่ใช่ดูดดื่มดูดดื่ม
ดูดกันเลย
ชื่นใจว่ะ เอาอีกเหมือนแบบว่าเปิดโหลปลาทองอ่ะเออ
พี่จะดูดเลยแล้วล่ะ
อร่อยกันไปแมรี่เจนมาแล้วค่ะอีฉันคือแมรี่เจนไงล่ะเวอร์ชันลูกทุ่งเน็ตเค ลุยมันมันพ่นใหญ่ไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครอะ
ถ้าเวอร์ชันแรปอะถ้าเป็นเวอร์ชันไม่ใช่ลูกทุ่งเนี่ย
จุกกรูโจโจแมรี่เจนมาแล้วว้าวว้า
<laughs>
วันนี้แมรี่เจนจะมางัดหน้าโย่ ไงไง ได้ไหมได้ไหม
เถื่อนเลยว่ะ
เดือดเดือดแมรี่เจนแบบเดือด วู้ อุ้ยเวลแปดแล้วอะแค่แค่ยิงใจโง่ๆเวลก็ขึ้นอะ ไงล่ะครับน้องๆเกมนี้ วู้ เฮ้ยแม่งมีหมาป่าด้วย
มาละปัญหาละ
อืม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 อย่าไปไหน อ้าวชิบหายแล้วใครยิงกู กะจะยิงยายใส่หมาป่าอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมหมดแล้ว โดนไหมโดนไหมไม่โดนว่ะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว วู้ สร้างบ้านเหรอสถาปนิกกับเราอะฮะเป็นสถาปนิกเหรอฮะ มึงจะไปจะไปไหนมึงจะไปไหน จะไปไหนลูกๆวู้ฮู้ น้องๆ อือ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 เออไม่ต้องเกิดไม่ต้องวิ่ง บอกได้เลยว่า นี่ก็ตามมาจัง กินไก่ทีนี้เฮ้ยกินเห็ดก่อนกินเห็ดก่อน อยากรู้กินเห็ดเป็นยังไงวะ ง่ำอ๋อโอเคโอเคกินเห็ดแล้วเพิ่มแบบว่าเพิ่มเกาะแล้วบอกอยู่นอกวงวะเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วอยู่นอกวงเลยอยู่ที่เดิมก็ดีอยู่แล้วไม่น่าเลย ไป วู้ แมรี่เจนไปลุยอุ้ยเห็นคนแล้วเห็น people แล้ว โว้ วู้ มาหาแล้วจ้า น้องน้อง วู้ไปไหนแล้ววะ ไป วู้ วู้ ลุย อ่าวงบีบวงบีบเฮ้ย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  เฮ้ยเห็นใครเห็นใครใครยิงใครยิงใครยิง เฮ้ย เย็ดเค สไลด์เหรอพี่ก็สไลด์ได้น้องๆ เออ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  โอ้ โลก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  เออ มีคนเพื่อนมีอีกคนบอกมาบอกมานะโอ้โหสไนของดีสไนม่วงด้วย epic จัดจัด ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อาริกาโตอาริกาโตอาริกาโต ขอบใจมากขอบใจมากนี่อะไรอ่ะหมาป่า หมาป่าอยู่หลังห้อง วู้ วู้ อ่ากลับมาเมืองสไปเดอร์แมนอีกแล้วกู อ่า อันนี้ก็เอายาก่อน อ่า กินยา ไม่ต้องกินนี่แปดสิบใหญ่เหมือนเดิมเหมือนเหมือนใหม่ วู้ขึ้นไป วู้ ชิบหายแล้วว้าว โคตรเอาไปยาวๆ อู้นี่ไง people นั่นมัน people วู้ ไป มาแล้ว เอ็ม เจ มาแล้วแค่ อยู่ไหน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 เฮ้ยอะ วู้ อะเออไป ยาวๆมีรถด้วยอ่ะไม่มีใครเลย งั้นเราดักรออยู่ตรงนี้ รออยู่ตรงมุม นี่ไง อุ้ย เออหลบเหรอ หลบเหรอ อ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หายแล้ว โอ้โห โอ้โห โดนแล้วหนึ่งเก้าห้า แม่งเลยแม่งเลย อึบอึบอึบจะเอะ ใครยิงวะใครยิงวะ ใครยิงวะใครยิงวะ ข้างบนข้างบนก็มีข้างหลังก็มี มาทุกดอกโอ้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  จะเอ๋ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ น็อกปะเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนล่ะครับไปไหนล่ะครับโอ้มาเรื่อยๆเหรอก็แน่ มาเดี๋ยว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  ต้องเจอสไนว่ะต้องเจอสไนว่ะ อุ้ย เออโอ้โห เออเออเออเอาดิเอาดิแตกโอ้โหมาเป็นทีมนี่ว่ะ หายแล้วไหลไหลกันยาวๆไหลกันยาวๆอาริกาโตนะอาริกาโตนะ อุ้ยดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อนตอนนี้เราเหลือสี่คนสุดท้ายจังหวะนี้เออเออสี่คนสุดท้ายมีเราด้วยอุ้ยเขามียาไหม เขามีสไนเหมือนกันว่ะเอาว่ะ แต่แบบว่า เลือดเขาก็มีแต่ยา ยาเราแบบว่าเลือดเรายังเต็มอยู่เลยอะ เราอยากได้แบบอ่าโหลปลาทองโหลปลาทองมีอีกไหม ไม่มีแล้ว หาละ อยู่ไหนกันอีกอุ้ยเราอยู่นอกวงเลยนี่หว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอเข้าไปใกล้ก่อนนะ วู้ วู้กลัวที่ไหนล่ะครับอ้าวติดมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เตรียมสไนก่อนเตรียมสไนก่อนอุ้ยนี่ไง ปังโดนเก้าเก้าห้า อุ้ย โอ้โหใส่กระสุน ตายห่าตายห่า เฮ้ย โลบออุ้ยยิบหายแล้วแตก เฮ้ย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 วงบีบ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 โอ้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  แตกเก้าห้า โอ้โอ้โอ้อีกทีก็แตก แตกว่าไม่โดนว่ะ เร็ว เร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิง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 โอ้ โหจะตาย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  ไปก่อนไปก่อนไปก่อนอุ้ย ตายห่าแล้ว เลือดก็ไม่มีมาตัวปิวเลยกู อู้หูหูหู หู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  นี่ไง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  โอ้ยใส่ก่อนเลยใส่ก่อนเลย เออเร็ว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 ห้าวิสี่วิอีกสองคนเท่านั้นไอคนที่อยู่ข้างล่างแน่เลยว่ะ อ่า ใส่กระสุนก่อน มันต้องมามันต้องมานี่ไง อุ้ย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  เออแตกเปล่า อุ้ย อึ๊บ อึ๊บ เอาละ อุ้ยมาเอาอีกแล้ว snipe อีกแล้วศึกแข่ง snipe อีกแล้ว โอ้ แตกไม่แตกว่ะ ยิบหายแล้ว เอ้ย เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอีกดอกเท่านั้นอีกดอกโอ้ยเอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ทำไมลุงนี้ผมไปเข้าไปบวกแม่งเลยวะ เออ อ่าเอ้ยโอ้ย